มาถึงมันจะเริ่มลอกเนี่ย
ใช่นะ Rumble Disaster Survival ชัดเจนนะ
ถม
มันมีอันนี้ไหมผมเดาว่ามันมีสึนามิใช่ไหม
มา มี
เออคาเบริมาคาเบริมา
เริ่มแล้ว
อ๋อ
แบบอะไรอะปราสาท โอ้โห
ไหนเราจะเจออะไร
มาใช้ชีวิตใช้ชีวิต
ผมอยากดูมันจะมีแล็กดองใน
มีเกาะลอยได้
บอกว่า
เล็กดอไม่มี เดี๋ยวนี้VRChat มีระบบ ragdoll ที่ไหนอะคุณมอส
ไม่มีแล็กดอง
มันเก่าแล้วระบบ ragdoll อะ
ไหน
จองที่เลยจองที่เลยจองที่
โอ้ย
ที่ใครที่มัน
ผมอยู่ ผมอยู่นี่
ที่ไหน ที่แรกไม่อยู่ตรงกลางเหรออยู่ตรงกลางหมดเลย <laughs> มาแล้วอะไรอะฝนตก
เออใช่กดตรวจว่า
ฝนตกแบบนี้ฟ้าผ่าป่ะ คิดว่าฟ้าจะผ่าไหม
คืออะไร
แต่เห็นลมอ่ะ
ไม่หาไม่หา
อย่าบอกว่าเป็นพายุอ่ะ
โอ้ย สึนามิวะเนี่ย
ไม่น่าใช่สึนามิ
น้ำท่วมเปล่าน้ำท่วมน้ำท่วม
เฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมใครล่วงมาแล้ว <laughs> มันเป็นใครล่วง
น้ำท่วมฟลูตฟลูต
อ๋อไม่มีใครฟลุต
ฟลูต
ฟัดฟัด ฟุตบ้าฟัด
ฟลูต ฟลูตฟลูต
ฟัด
กระโดดกระโดดกระโดดฟลูตฟลูต โอ้ยมันพังแล้ว
จุดสูงสุดมันยังเอาไม่อยู่
เออฟลูตฟลูต
ไอ้มันอยู่ได้นะเราแค่จมแค่ครึ่งตัวเอง
อยู่ได้อะ
อยู่ได้
ต้องตายผมไม่คนเลย
แช่ได้
เออหายละฟลูต
ฟุตบ้าฟัด
เออฟลูตฟลูต
ฟัด พุดผลไม้
เออผมจมน้ำตาย
บอกแล้วฟลัดแล้วมันไม่ถูกใจบอสจมน้ำตาย อ๋อจบแล้วเหรอ ชนะสาม
เออผมตายได้ไงวะ แล้วคุณจีนตายได้ไง
จริง
จีนได้ยินเขาบอกผมว่าฟลูต ไม่ไหวฟลัดฟลูตฟลูต
ฟลัดเห็นไหมจีนยังบอกฟลัดเลย
เออฟลูต
จีน ฟุตว่าเลย เรียนมาจากไหนวะ
ฟลูต
บานโอ้โห
เรียนรู้จัก ตัวเอง เนี่ยดูดิขนาดไอ้ตัวขึ้นบันไดมันคือเหมือนอันเดียวกันเลยเนี่ย ไอ้ปีนเนี่ย
อยู่ที่สูงหรืออยู่ที่ หรืออยู่ในบ้านอยู่แล้วเนี่ย ปีนได้ด้วย สุดยอด เฮ้ยโอ้โห fall damage ลืมไปว่ามี fall damage ด้วยว่ะ ไม่ได้
ในเกมนี้มี fall damage
ตกที่สูงไม่ได้ ปีนขึ้นไปอีกเหรอจำไม่ได้
เราจะเจอฟลูตอีกทีเลย
วัด อ๋อนี่ปีนได้มีตรงนี้ปีน
รู้
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ้สึนามิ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 
เฮ้ย เฮ้ย
สึนามิ เจอฝันเจอสึนามิตอน
เฮ้ยมัน เฮ้ยผมมีที่อยู่ผมมีที่อยู่ เด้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  ขึ้นราคาขึ้นราคาเลย
มาแล้ว มาแล้ว เออ
เฮ้ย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 
โดดข้ามสึนามิโดดข้ามสึนามิโดดข้าม
เออ เออไม่
โอเคถึง
มันลงมันลงมันลง
โทฟุรอดไปแล้ว เฮ้ยรั้วพังหมดเลย
อุ้ยแล้วดูบันไดบันไดแม่งลอยไปนู่นเลย เห็นไหม
What the fuck
ลอยไปนู่นเลย ไอตัวบันไดขึ้นนะมันลอยไปนู่นแล้วคุณสกิ
ขึ้นไม่ได้แล้วดิ อันนี้ห้ามคนขึ้นแล้ว
เฮ้ยรั้วพังเลยรั้วพัง
อยู่แล้วอยู่ รั้วพังเรียบเลย รั้วเอาไม่อยู่อะไรพังวะเนี่ย กำแพงพังเหรอ ไอ้มีขึ้นมีขึ้น
เฮ้ยขึ้นสองขึ้นสอง
wave two
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
wave two wave two
โควิดโควิด
โทฟูรอดไปแล้ว
โควิดเฟสสอง
โทฟูหายไปไหนวะ
ไม่รู้
คนข้างล่างยังอยู่ดีเลย
ว่าตัว
อ่ะจบแล้วเหรอ
หลังคามันลอยได้
มัน survive แค่อันเดียว มันตั้งค่า multi disaster นี่ไง
ฮะ เอออันเดียวก็ เออเอาเถอะเอาเถอะ
เฮ้ย
เจอฟลูต
มันอันเดียวมันดูชิลเกินไป
เจอฟลูตกับ บวกกับ
อะไรบีใช้หาด
เอ้ย
โอ้โห อยู่ในได้ด่านนี้
เจอฟลูตทีนี้เราไม่รอดเลยนะ
เชื่อมันในรูปปั้น ปั้นอะไรนะแมวหรือจิ้งจอกอะแมวดิ ไปเลย
จิ้งจอกจิ้งจอก หรือเปล่าวะ เอออันนี้แมวถ้าแมวก็แมวอ้วน
แต่ตรงซิกไนที่ซิกไนอยู่น่าอยู่กว่าเยอะเลยอะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่เป็นไรเชื่อมันในรูปปั้น
ผมไปหาคุณติ๊งนายดีกว่าอ้าวชิบหายทอย damage อะไรอ่ะ
เป็นฝนตก
เฮ้ยฟลูตอีกแล้ววะเนี่ย
หลับอีกอะ เชื่อมันในรูปปั้นแมว
อ้า เออมันเด้งอย่างนั้นนะ
เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว หิมะกัดหิมะกัดแม่งเลย
หิมะหิมะหิโมะหิโมะ พายุหิโมะ
ตายมันเข้าไม่ทัน
เฮ้ยเนี่ยฟลูตฟลูตเนี่ย
แต่มันน้ำท่วมด้วย
มันฟลูต
น้ำแข็ง ทั้งฝนตกทั้งหิมะเลยอ๋อมัน multi disaster ด้วยว่ะลืมไป
มัน
ไปฟังเลย
เฮ้ยแล้วหอคอยไม่จะพังแล้วเนี่ย ไอ้โดนน้ำแข็งกลั่นกร่อนเฮ้ยอย่าแล้วอย่าแล้ว เฮ้ยฟลูต ผมบอกแล้วมันฟลูต มันฟลูตเลย
ฝนหิมะด้วยว่ะ
รั้วแม่งกัด
ฝนหิมะ
ดูจุดที่ผมอยู่กับคุณลิกได้ รอดรอด
มันกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย
ผมบอกแล้วมันมีฟลูตมีฟลูตอุ้ย
น้ำแข็ง
ก่อนอุ้ย ทำไมราคามันปิว เหลือจะเชื่อแล้วแมวแม่งบินไปนู่นนะ หมุน
ปั้นแมวเอาไม่อยู่เหรอถามจริง
แล็กดอร์แม่งโคตรกากนะ
ไอ้อันหลังคาไปละ
โอ้ย
เอาล่วงล่วงล่วง
โอ้ยโอ้ย เหลือซีบ เหลือซีบ
เลยสิ รอดได้เหรอ
มันรอด ที่สูงอ่ะมีหลังคาอีกอบอุ่นจะตายอยู่กันสองคนด้วย
หรือว่ามันจะเป็นแบบมาต่อเนื่องไม่มาซ้อนกัน
ไม่มันมาสอนมันเป็นอย่างนี้ คุณกี่ไม่รู้เหรอ
อ่า ไม่รู้โอ้โหด้านโอ้โหสแตร์
แต่ตูเว่น
กันตรงนั้นมีโต๊ะ
อันนี้เราขึ้นไปได้หรือเปล่า ขึ้นไปได้ อ๋อได้ได้ได้
ปีนเสาด้วย
ผมลองดูเกือบ มันมี meteor shower นะน่าจะมี
Meteor shower อยากไปอยู่ฝั่งนู้น
อยากแต่แบบ
แล้วฝนตกเยอะ น้ำท่วม
เฮ้ย meteor shower โอ้ยจริงด้วยไหมไง
แล้ว
จะบอกว่ามันเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ไอ้ volcano
โอ้ยภูเขาไฟ what the fuck
volcano เฮ้ย
ภูเขาไฟระเบิด
คุณจีน คุณจีนเราใช้ trick แบบในนั้นได้ปะวะ
ไฟแล้ว
ใน Roblox อะเราไป
โอ้ยโอ้โหนี่ภูเขาไฟระเบิดโอ้ร้อน
ที่ที่ปลอดที่
ร้อน
ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
มันลด damage 50 damage 50 เอาทำ
เฮ้ยมันฟลูตฟลูต ฟลูตฟลูตฟลูต
flood flood
ฟลูต
flood เนี่ยมัน
โอ้ยร้อนร้อน
อย่าเถียง อะไรโดนสมมติว่า เถียง
เออฟลูต
โอ้โห
เฮ้ยร้อนร้อน
โอ้ฮ้อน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 
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เอาเรื่อง
อ้อ อ้อ
โอ้
โดนเผา
ย เอาเฮ้ยทางหาย ไฟบ้าเลยลอยได้ เหลือบันไดทางขึ้นอยู่ด้วย ยิงเป็นปืนใหญ่เลยเป็นผัดกะเพราเลย อ่ะรอดคนเดียวเนี่ย ภูเขาไฟไปแล้ว ไม่สมจริงเลยอยู่ก็ผุดมาจากไหนไม่รู้
อ๋อภูเขาไฟใต้น้ำมีนะ ฉากไม่พัง
อีกสักสองรอบ
Intermission
เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเห็น
แบบอะไรอะ
พา สวนสาธารณะ
ผมขึ้นไปข้างบนมันมี damage ไฟเปล่า
นี่อะไร โดนไฟเผา
ไฟ
burning
เฮ้ยไม่ร้อนอุ่นๆเลย
อุ่นๆ
น่าว่าเป็นฟลูตนี่เราจะทำไงดีวะ
อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่มีควัน ไม่มีควันบนท้องฟ้า
ตัว อะไร ลูกกระบาล
เอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
โอ้ย
ฟ้าผ่า
ไอ้แล้วอยู่ที่โล่งอยู่ที่โล่งทุกคน
lightning โอ้ มันระเบิด
เชื่อผมเชื่อผม
บ้านพังโอ้
ห้ามอยู่ห้ามอยู่
อ๋อเห็นแล้วมันจะมีประกายไฟก่อนที่จะใจนี่มันจะมีประกายไฟโอ้ตายโอ้โหกว้างจังวะโคตรกว้างเลย
เรา อยู่ที่โล่งให้ อุ้ย
มันพังไอเห็นละไอก่อนหน้านี้เห็นบ้านที่มันเป็นยาวๆไหม โดนผ่าดีเดียวหายเรียบเลย
ใช่เหรอ อะไรวะเนี่ยโอ้ยตายเลย
มันระเบิดกว้างมาก
เอ้ยขี้โกงขี้โกง
ใหญ่ ใหญ่กว่าสายฟ้าของมิสเตอร์เมกาย
ขี้โกง
ดูดิ
เล่นกับป๊าป๊าคุณนะ
บับ area เท่าไหร่เนี่ย
ดู area มันเนี่ย area มันก็โคตรใหญ่
เออ
หรือว่าเราต้องไปอยู่ไอ้ใต้อันนั้นวะไอ้ใต้ ป้ายรถบัสนะ เรเดียส
มันคือเราอยู่ได้ เราอยู่ในเขตได้ไม่เกินเส้นแดงมันจะมีเส้นแดงขีดไว้อยู่ ออกไปนอกจากนั้นคือล่วงออกนอกแมปเลย
เฮ้ยขนาดนี้แหละผมอยู่เลยที่เดิมเลย
ได้ อย่าเชื่อมั่นในปั้นจิ้งจอกเหมือนเดิม
จะโดนฟลูอีกอะ
อยู่ใต้ท้องนั่นเลย ไม่ได้โอ้ มีสไลเดอร์ปริศนา
กระโดดไม่ได้เลยโดดแล้วเด้งออก
สิ่งหลายมัว
จากบ้านนี้ โอ้
อะไรอะ
อะไร
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้ เฮ้ยวิดีโอชาวเวอร์
Meteor Shower ของแท้ Fusion Pilot
วิญญาณไปหลอดวิญญาณไปหลอด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เต็มเต็ม ฟันจ่อมาช่วยเลย
มันจะไปช่วยอะไรได้กบาทเลยคุณรู้สึก ดูบ้านดูบ้าน ดูกระท่อมบ้านผมไหม
มันกลมกลมบล็อกไปเลยเหรอ
รอ
โอ้ ปั้นอยู่ VR เลย
ผมรอดผมรอด กบาททำอะไรบ้าน
ระเบิด
บ้านความอบอุ่นผมไม่ได้หรอก บ้านนี้อยู่แล้วอบอุ่น บ้านพอเพียง
เออ
เออบ้านพอเพียงผมอยู่แล้วรอด ผมจะไม่ขยับไปไหนด้วย บอกเลยผมเชื่อในบ้านพอเพียงผม เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่บ้านพอเพียงผมรอด เชื่อไหม เฮ้ยเขียนหลังคาไปหน่อยเดียว
เฮ้ยลมหาย ลมหาย หมดแล้วเหรอโอ้โหน้อยจังวะ
บอกแล้วบ้านพอเพียงผม บ้านลอยได้ บ้านมันอยู่ได้ด้วยเสาเดียวอะคืออะไร
เสาเดียวทนกว่าสี่เสาอะไรวะ
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้ด่านนี้
ซิตี้อุ้ยเมือง
ไอ้แบบนี้
ไปคนละฝั่งละสองคนฝั่งละสองคนฝั่งละสองคน
ผมอยู่ซ้ายผมอยู่ซ้าย ผมอยู่ซ้ายอะ
ฝั่งละสองคน วัดดวงวัดดวง
เออ
วัดดวงเลย
ผมไม่รู้เลยว่าเอามาจากเกมอะไรเลยผมไม่รู้เลยว่าเอามาจากเกมอะไร แบบฟลูตฟลูต
เมืองตึกมีแค่สองตึกเรียกว่าเมืองได้ด้วยเหรอ แล้วขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้
จริงเขียนว่าอะไร
แทนที่มันจะขึ้นไปบนดาดฟ้าได้
ใช่
เฮ้ยฝนตก
อุ้ยอะไรอะฝนตกฟลูตมัน
สัตว์ เดี๋ยวมัน เฮ้ยมีลมมีลมมีลมทอร์นาโดทอร์นาโด
เอาดู
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมีอะไรออก มาจากร่างกายด้วย ไอ้แพร่เชื้อ แพร่เชื้อ
เฮ้ยคุณสกิเฮ้ยตึกแม่งไปทางหลังเลยเฮ้ย
ไปเล็งตึกตึกมันก่อนโอ้มันมีหลายอันนี้ หลายภัยพิบัติของแท้
ผมเป็นสามภัยพิบัติอะ
แล้วนี่ติดเชื้ออะไรมาไม่รู้ นี่ติดเชื้ออะไรมาไม่รู้
เฮ้ยคุณสกิ
โอ้ ย
ไม่ได้ดู
บอส
อย่าอย่าอย่าเร็วอย่าไอ้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ อยู่ได้ เอ็มจะรีบโกไปเลย
โดน
โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ แกอ่านวะเนี่ย
เนี่ยแหละเรียกภัยพิบัติหลายอย่างของแท้ แต่มีทั้งพายุมีทั้งติดเชื้อ
อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือน
มีทั้งพายุมีทั้งติดเชื้อแล้วมีทั้งฟัด
อันเนี้ยเหมือนของ Roblox เลยเอ้ยเอ้ย อันเนี้ยเหมือนของ
อ๋อ
Roblox เลย
ทอร์นาโดบ้าจะมีควันลอยออกมาแล้วมีเอฟเฟกต์อะไรหมุนๆ ทอร์นาโดทุนต่ำ ใครรอดไหมเนี่ยไม่มีตายวะ <laughs> มาทั้งสามอย่างภัยพิบัติมาทั้งสามอย่าง
ไอ้หมดเลย ก็คือสกิปบินมาผมมาผมโคตรน่ากลัวผมนึกว่าจะอันนี้ นี่มันไอใส่ผม
คือนี่ติดเชื้อจะไปแพร่ใส่คุณบอสต่อนะแพร่ใส่วินัยจะไปแพร่ใส่คุณบอสต่อ
โคตรแย่แทนที่จะช่วยกันรอด เอาในบอกตาท้ายนะ
มันมีอะไรน่าสนใจเลยต่อ ภัยพิบัติมันกลับมาเป็นหลายอย่างเลย
เมื่อกี้สามอย่างอะ
เออเมื่อกี้สามอย่าง
แบบมันใหญ่ แต่แบบ คือถ้าแค่แพร่เชื้อกับทอร์นาโดนี่อาจจะพอได้นะแต่ไม่มีน้ำท่วมเลย
ประสบภัยของแท้
Flash Flood อ๋อผมจำได้ละ Flash Flood ใน Roblox อะมันชื่อว่า Flash Flood
เฮ้ยเออหิมะปะเนี่ยหิมะกัดปะเนี่ย
อันนี้ฝนตกอีกละ เฮ้ยเฮ้ยทอร์นาโดทอร์นาโดทอร์นาโด
ทอร์นาโดอะไรอะ
มีใครแพร่เชื้อวะ
ไม่มี
อันนี้ผมวิ่งเอาแล้วกัน
เฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
เฮ้ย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 อย่า จมน้ำตายเลย
ว่าอยู่ว่าหิมะมันไม่กัดเหรออ๋อน้ำท่วม อ๋อซิกได้ปิวซิกได้
โดนดูดเลย
ไอ้คู่หอเหินไปหาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนดูดแล้วตาย
เออ อยู่ในลมไหมอยู่ในลมไหมเอื้อม น้ำท่วมคนนี้ ถ้ามันควรจะเป็นพายุน้ำวนนะ
เออ กระแทกน้ำตาย
กระแทกน้ำตาย
เราจมน้ำไงเราโดนแรงน้ำมันแรงไง
น้ำเลย หมายความว่าไงวะ กระแทกน้ำรุนแรงเกิน